สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้วกับ account ของผมนี่แหละครับ ซินแสหมิง พงศ์สดายุนาคทอง วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราว อันเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายของทุกๆท่านทั้ง 12 ราศี และในครั้งนี้ถึงคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ อาการต่างๆที่จะพบบ่อยนะครับ ก็คือว่า อาการที่ประจำเดือนไม่ค่อยปกติสำหรับเพศหญิงชาวราศีกรกฎหรือชาวลัคนาราศีกรกฎ อาการต่างๆก่อนมีประจำเดือนไม่ว่าจะเป็นการปวดท้อง อารมณ์แปรปรวนและหงุดหงิดง่ายกว่าชาวบ้านเขา เป็นโรคที่มักเกิดกับชาวลัคนาราศีกรกฎ และด้วยสาเหตุที่ดาวเคราะห์ประจำชาวราศีนี้เป็นดาวจันทร์ และร่างกายก็ระดับฮอร์โมนนะครับ ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนส่งผลให้หน้าอกเต้านมและต่อมเต้านมของท่านมักเกิดอาการผิดปกติมากกว่าชาวบ้านเขา จึงควรหาวิตามินและอาหารเสริมมาทานเป็นประจำ อีกทั้งโรคเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้อักเสบ และโรคที่เกี่ยวกับการย่อยอาหาร จึงควรใส่ใจเกี่ยวกับพฤติกรรมการรับประทานอาหารให้มากเป็นพิเศษ ส่วนผู้ชายชาวลัคนาราศีกรกฎก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องหอบหืดนะครับ เรื่องอาการเวียนศีรษะหน้ามืดได้ง่าย อันนี้คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งหญิงทั้งชายต้องระมัดระวังต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ให้ถึง ในความหมายตรงนี้ผมจะบอกว่าท่านไม่สามารถที่จะปล่อยปละละเลยตัวเองได้ ท่านต้องพยายามออกกำลังหรือหาอาหารเสริมมาทานเป็นประจำเพื่อให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ดังสโลแกนของตัวผมเองที่บอกกับทุกๆท่านที่ว่า แข่งกันมาทั้งชีวิต สุดท้ายแล้วก็มาแพ้กับคนที่สุขภาพดี กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ขอลาท่านไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป วันนี้สวัสดีครับ